สวัสดีนะทุกท่าน นี่ รถซาเล้งนะฮะ หลายคนนะทุกท่าน เอ่อ ไม่ใช่หลายคนหรอก มีพอดีว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะ น่าจะประมาณท่านหนึ่งสองท่านนี่แหละนะ ที่คอมเมนต์ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกนะทุกท่าน ก็คือคล้ายๆคอมเมนต์ อ่า ขำๆมานะ คอมเมนต์ขำๆว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมเนี่ยจะขี่รถปิกอัพ รถกระบะ ในการไปทำจิตอาสานะฮะ แต่ทุกวันเนี้ยใช้ซาเล้ง ใช้ซาเล้งในการไปทำจิตอาสานะครับ ขนของแบบพลุงพลังไปนะฮะ <coughs> อันนี้ก็ต้องอธิบายไปก่อนนะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เราไปกันหลายคนนะทุกท่าน ซึ่ง การที่ไปหลายคนเนี่ยมันไม่สามารถบรรทุกไปได้ด้วยซาเล้งคันเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะขนของด้วยแล้วเอาคนไปด้วยเงี้ยมันก็จะลำบากมากยิ่งขึ้นนะทุกท่าน ผมก็เลยเอาแต่รถยนต์ไป สมัยก่อนก็จะเป็นรถกระบะไปตลอดนะ จะเป็นคันสี่ประตูบ้าง คันโน้นบ้างนะ เอาไปประจำ จะไม่ค่อยได้ขี่รถซาเล้งไปเท่าไหร่นะ เพิ่งจะมาขี่รถซาเล้งไปเนี่ยช่วงทำบ้านของแม่และตาซอย เริ่มขี่ซาเล้งนะ บ้านแม่และตาซอยนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะขี่แต่รถยนต์ไปนะ รถกระบะไปนะ บ้านสามพี่น้อง บ้าน อ่ายายนาง บ้านยายนางก็มีบางครั้งก็ขี่รถซาเล้งก็มีแต่มันบรรทุกไปไม่ครบหรอกนะ เพราะฉะนั้นก็สาเหตุที่ผม แต่ก่อนทำไมถึงขี่รถกระบะ ไปทำงานทุกวัน แทบจะไม่เคยเห็นผมขี่ซาเล้งเลยแต่ก่อน นานๆจะขี่ที รู้สึกว่าบ้านยายนางมีประมาณ สามสี่ ครั้งนี่แหละ นะ สามสี่ ครั้งนี่แหละที่เอ่อขี่รถ ซาเล้งไปทำงาน นะก็ สาเหตุหลักๆหนึ่งก็คือผมเนี่ย เอ่อไม่ได้บรรทุกไม่ได้ไปกันหลายคนนะพอไม่ได้ไปหลายคนปุ๊บมันก็สามารถขี่ซาเล้งไปได้ แล้วก็บรรทุกของไปได้ด้วยนะทุกท่าน นะสองก็คือ เอ่อมันน่าจะประหยัด save น้ำมันขึ้นนะฮะ save ในในเรื่องของค่าน้ำมูกน้ำมันขึ้นนะทุกท่านก็เลย ขี่รถซาเล้งเพราะรถซาเล้งเนี่ยผมซื้อน้ำมันหนึ่งแกลลอนเนี่ยสามารถขี่ได้ประมาณสัก สามถึงสี่วันนะหนึ่งแกลลอนนะ สามถึงสี่วันก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยสามารถขี่ได้ประมาณ สามสี่ วัน นะครับ ซึ่ง มันจะประหยัดกว่า รถยนต์ ถ้ารถยนต์เนี่ย ไม่ได้นะครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขี่ประมาณสี่วันไม่ได้นะฮะ เพราะนั้นก็ save ในส่วนของตรงนี้ไปนะครับก็เลยต่อเติมซาเล้งนะฮะ เพื่อให้มันเดินทางได้สะดวกขึ้นก็คือไม่ไม่ร้อน นะครับทำหลังคาใส่ซาเล้ง นะครับ จะได้สะดวกในการเดินตรงเดินทางก็ว่ากันไป นะฮะ <coughs> แล้วทีนี้นะฮะทุกท่าน หมากัดกันแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้ก็ออกมาตอบคำถามทำไมแต่ก่อนขี่รถปิกอัพ ทุกวันนี้ขี่ซาเล้ง นะครับก็มีเหตุผลหลายอย่างอยู่นะฮะ ก็ขอขอบคุณเนาะที่ถามมานะทุกท่านผมก็ตอบให้แล้วนะ โอเคครับผม ก็ช่วงค่ำมืดนะ นี่นะทุกท่าน อากาศดีนะวันนี้อากาศแบบสดชื่นมากเลย ครับก็เหมาะกับการ นั่งเล่นชิวๆนะ โอ้ผูกเปลเนาะซาเล้งนี้ เดี๋ยวทดลองผูกเปลอยู่นะ เดี๋ยวเปลมาผูกลองดูว่ามันจะ โคลงเคงหรือเปล่าเวลาเรานอนเปล โอเคครับทุกท่านยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะสวัสดีครับ